เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พสุธาจะอาศัย ล้วนหนามเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้รังเร่อยู่เอกา วันนี้ดิฉันไม่ได้จะมาด่ารัฐบาลเรื่อง กฎหมายขายที่ดินให้ต่างชาติได้นะคะ แต่ดิฉันจะมาขอบคุณ ว่าพวกคุณทำให้ดิฉันเนี่ยสำนึกได้ว่าตนเองทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ในการที่ไม่ยอมทำมาหากิน แต่กลับเอาเวลาไปทำสารคดีเกี่ยวกับวีรชนที่สละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลาน เช่นเรื่องวีรชนพื้นดินไทยเล่มหนึ่ง ซึ่ง ตัวแทน ห้องสมุดรัฐสภาอเมริกันในประเทศไทยได้คัดเลือก ส่งไป จำหน่ายให้กับห้องสมุดมหาวิทยาลัยในอเมริกาหลายแห่ง ในวันที่ดิฉันไปเสนอขายต้นฉบับเรื่องวีรชนพื้นถิ่นไทยเล่มหนึ่งให้กับ สำนักพิมพ์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น กรรมการผู้อำนวยการสำนักพิมพ์ แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในสมัยนั้น ท่านได้ถาม ว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไง ฉันก็บอกว่ามีคนเชิญฉันไปสอนหนังสือ เป็นติวเตอร์กวดวิชาตามสถาบันกวดวิชา ต่างๆทั่วประเทศ ฉันก็ไปเห็นอนุสาวรีย์วีรชนในที่ต่างๆ แล้วฉันก็ได้ถามเด็กๆที่มาเรียนเพื่อจะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร ว่าหนูรู้จักวีรชนท่านไหนบ้าง เด็กมันก็บอกว่ารู้จักวีรชนในจังหวัดของตนเท่านั้น ดังนั้นดิฉันก็อยากจะให้คนที่จะไปเป็นทหาร ตระหนักถึงความสำคัญของ การรักษาแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลาน ดิฉันจึงได้ตระเวน เก็บข้อมูลเกี่ยวกับวีรชนทั่วประเทศเพื่อจะทำเป็นหนังสือ ซึ่งต่อมาหอสมุดรัฐสภา อเมริกันในประเทศไทยได้สั่งซื้อไปจำหน่ายให้กับห้องสมุดใน อเมริกาอีกหลายแห่ง จะเห็นได้ว่าฝรั่งหลายๆคน เขาสนใจเรื่องราวของวีรชนไทยเสียจนว่าเขาลงทุนเรียนภาษาไทยเพื่อที่จะอ่านเรื่องของคนไทย ในขณะที่คนไทยหลายๆคนกลับไม่สนใจเรื่องราวเหล่านี้ และบางคน พอเกิดความลำบากยากจน ก็คิดจะหนีไปอยู่ประเทศอื่น ส่วนตัวฉันเองฉันประกาศไว้ที่นี้เลยว่าฉันยอมอดตายอยู่ในเมืองไทย แม้ว่าจริงๆแล้วจะมี อาจารย์คณะอักษรจุฬาท่านหนึ่งซึ่งเคยให้รางวัลทางวรรณกรรมฉัน บอกให้ฉันไปสอนภาษาไทย ให้กับ ชุมชนไทยในอเมริกา แต่ฉันก็ไม่ไปฉันเป็นห่วงที่ดินฉัน ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีคุณค่าราคาอะไรแต่ฉันก็หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงและฉันก็มีความตั้งใจว่าฉันจะยกที่ดิน ผืนใดผืนหนึ่งซึ่งที่ฉันหามาเองก็ตามหรือได้มรดกจากมารดาก็ตาม อยู่บริเวณทางขึ้นมอเตอร์เวย์บางใหญ่ก็ดีหรืออยู่บริเวณทางลงมอเตอร์เวย์ท่าม่วง กาญจนบุรีก็ดี ฉันมีความประสงค์ที่จะ ยกให้หน่วยงานไหนก็ได้ที่จะเข้ามา ตั้งองค์กรเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาคนไร้บ้านในประเทศไทยซึ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ฉันขอถามว่าไอ้คำว่าศักยภาพเนี่ยมันคืออะไร การที่รัฐบาลบอกว่าจะขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติที่มีศักยภาพเนี่ย หมายความว่ารวยเท่านั้นใช่ไหม คนไทยหลายๆคนเป็นคนจนแต่เป็นคนที่มีศักยภาพมีความสามารถ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้สังคมนั้นไม่ใช่แค่เงินทองหรอกค่ะ อาจจะเป็นการให้สติปัญญาเพราะถ้าเรามีสติปัญญาเราก็สามารถจะหลุดพ้นจากการเป็นหนี้สินได้ เพราะเราจะมีวิธีใช้เงินที่ถูกต้อง ฉันไม่ใช่คนรวย ฉันเป็นแค่คนจนๆคนหนึ่งซึ่งไม่เคยมีหนี้สินเลยแม้แต่บาทเดียวไม่ว่าจะเป็นหนี้ รูปแบบใดแม้กระทั่งการใช้บัตรเครดิตฉันก็ไม่เอา บ้านพื้นที่แค่สี่สิบแปดตารางเมตรฉันก็อยู่ได้ รถ ออกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าฉันก็ใช้ของฉันได้ ฉันขออย่างเดียวว่าทรัพย์สินทุกสิ่งต้องเป็นชื่อของฉัน และมันก็ไม่ใช่แค่ดิฉันเท่านั้นที่ใช้ชีวิตแบบสมถะ ยังมี ปัญญาชนคนอื่นๆอีกที่มีความสมถะ และคนเหล่านี้เป็นกำลังให้ประเทศชาติได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำนำหน้าชื่อด้วยตำแหน่งทางวิชาการ ไม่จำเป็นหรอกว่าเขาจะจบปริญญาอะไรมาเพราะว่าคนบางคนเป้าหมายในชีวิตเขาก็ไม่ใช่การมีปริญญาเอกปริญญาโทหรือได้ไปทำงานต่างประเทศและเราก็ไม่ควรที่จะ ด้อยค่าคนที่เขาไม่มีปริญญาเพราะคนบางคนเขาจบแค่ป สี่ แต่เขาลุกขึ้นมาใช้ชีวิตใช้อิสรภาพแลกกับการรักษา ผืนป่าบางแห่งเอาไว้จนกระทั่งเป็นมรดกโลกมาทุกวันนี้ สิ่งที่รัฐบาลต้องทำไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจหรอกค่ะ แต่คุณควรจะ คิดว่าทำยังไงคนไทยจะเป็นหนี้น้อยลง เงินได้เท่าไหร่มาก็ไม่พอหรอก เงินที่ได้มาไม่สำคัญเท่าเงินที่เหลือเก็บ และทำไมคนไทยในยุคก่อนๆเขาถึงอยู่กันมาได้ไม่เห็นต้องขายที่ดินให้ต่างชาติเลย ขอฝากไปถึงกลุ่มบุคคลที่เป็นต้นคิดจะขายที่ดินให้ต่างชาติว่า พวกคุณบางคนก็เป็นลูกศิษย์ของพระเกจิอาจารย์หลายๆองค์อะถามว่าได้เคยเจริญมรณานุสติไหม จะได้คิดซะมั่งว่าตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้
โปรดกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ